กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle with Thanongsack เนาะ อยู่กับข้าพเจ้า ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเนาะ เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศทุกคน เป็นใดสภาพอากาศทุกคน อยู่ทางกรุงเทพมหานครทุกคน อยู่ทางภาคใต้ของไทย ภาคอีสานเนาะ สำหรับข้าพเจ้าอยู่เชียงใหม่นะทุกคนเนาะ อากาศก็ฝนบ่ได้ตกเนาะมื้อนี้ แต่ว่าครึ้มหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ตามเนาะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพหมดทุกคนเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคน ยังบ่ได้กด Subscribe เนาะ ฝากกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะ เราจะไปสัมภาษณ์เนาะทุกคนเนาะ เป็นชาวพม่าเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นพูดภาษาไทยเก่งมากทุกคนเนาะ เป็นคนพม่าที่เป็นไทยใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เป็นหยังเนาะเพิ่นจึงมาเรียนภาษาไทยอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เราจะไปสัมภาษณ์เพิ่นกันเนาะทุกคนเนาะ ก่อนจะไปสัมภาษณ์เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาตอบคำถามพี่ๆคนไทยก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นถามมาเนาะ ตามคอมเมนต์ อาจจะแบบบางคอมเมนต์ก็อาจจะตอบบ่ทั่วถึง ก็ขออภัยหลายๆเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งจะตอบบางคอมเมนต์ที่เพิ่นถามมาว่า เอ๊ะ น้องนิกมาทำอะไร มาเรียนหรือมาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ เผื่อพี่ๆหลายคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นบ่ฮู้ซี้นะเนาะ ก่อนอื่นก็บอกเลยเนาะทุกคน ข้าพเจ้ามาเทรนเนาะ มาเทรนเกี่ยวกับการแพทย์เนาะ อยู่เชียงใหม่เนาะ จะบ่ได้มาเฮ็ดเวียกหรือว่ามาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ แต่ในระยะเวลาที่ข้าพเจ้ามาเทรนอยู่ที่นี่เนาะ ข้าพเจ้าก็จะหาโอกาสเนาะไปเที่ยว <laughs> เนาะทุกคน เพราะว่าโอกาสที่เราจะมามันก็ยากแล้วเนาะทุกคน การที่เรามาแล้วเนาะ เราก็ทั้งเรียน ทั้งเที่ยว ทั้งเอาความรู้แบบเต็มที่เลยเนาะทุกคน เราจะเอนจอยเนาะกับที่นี่เนาะทุกคน ที่เชียงใหม่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าที่ข้าพเจ้ามาเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้ไปซิมเนาะ แล้วไปเที่ยวกับหมู่พม่าแล้วมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็จ้างแกร็บเนาะ ก็พากันเทคแกร็บเนาะ จากที่พักเนาะทุกคนเนาะ ไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเนาะ ก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากทุกคน ข้าพเจ้าก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ประมาณห้าหกชั้นเลยทุกคนเนาะ เป็นย่านที่แบบว่ามีของขายเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ผลไม้ ทุเรียนนะทุกคนเนาะ แล้วก็มีของที่เป็นแบรนด์นิวนะครับ ก็มีรองเท้า วันนี้ก็ไปดูรองเท้า เพราะว่ามีรองเท้าที่แบบพี่ลุงซื้อให้ตอนที่ไปอังกฤษนะทุกคนเนาะ เป็นรองเท้าแบรนด์นิวที่แบบหลักของแท้อะครับ คือใส่มาตั้ง 3 ปีแล้ว รู้สึกว่ามันใส่ดีมาก แล้วมันก็ทำความสะอาดง่ายมากเนาะครับ แล้วก็มันนุ่มอะครับเนาะ ก็เลยว่า เออ ถ้ามีโอกาสก็จะซื้ออีกอันหนึ่งก่อนกลับไปลาวเลยครับ ราคาก็ไม่แพงมากทุกคน ราคา 1,000 กว่าบาท เป็น Converse แล้วก็มี Nike ที่แบบพอจับต้องได้ครับ แต่ก็ยังไงก็ตามนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่า รออดไปก่อนนะครับ รอให้จบ การเรียนเนี่ยครับผมก็จะอาจจะไปช้อปปิ้งหาแบบของที่อยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น <laughs> ตอนนี้คือแบบเห็นของใช้เสื้อผ้าแบบโอ้โหสวยมากทุกคนแบบ มันอดใจไม่ได้นะคือเหมือนไปโลตัสเช้าเนี้ยครับ ไปก็ซื้อเท้าแตะเพราะว่ามันต้องใช้เท้าแตะครับที่แบบคือเราใช้แต่เกิบเป็นเกิบผ้าใบอย่างเงี้ยครับเวลาออกไปข้างนอกแบบลงข้างล่างอะไรมันลำบากทุกคนตอนนี้ซบออกถอดออกเราก็ซบใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบซื้อใหม่ซะเนาะซื้อเป็นเท้าแตะพอไปถือมานำไปสินะทุกคนเนาะแล้วก็เห็นเสื้อผ้าที่แบบร้านห้างสรรพสินค้าก็มันก็แพงเนาะบางอันก็เป็นแบรนด์เนอะไรนะครับ แล้วก็ มีอาหาร นะครับเป็นชั้นล่างอะครับมี durian ด้วยแต่ว่า โดยส่วนตัวก็ชอบ durian อยู่แต่ว่ากินไม่ได้ <laughs> กินไม่มากกินได้แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับอัน durian นะครับแต่อันอื่นก็ชอบครับผมนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปประตูท่าแพผมกับเพื่อนแล้วก็ได้สัมภาษณ์นะส่วนมากนะเพื่อนพม่าเขาจะพูดภาษาไทยเก่งมากทุกคนเนาะภาษาอังกฤษก็ได้แล้วเราก็เลยแบบ speak กันหน่อยหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนาะเราก็ได้โอ้ลมกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาเนาะที่แบบ situation ในประเทศของเขาในปัจจุบันเนี่ยนะทุกคนเนาะมันค่อนข้างที่จะแบบ bad นะเนาะเขาก็เล่าเหตุการณ์ที่ว่าเป็นหยังเขาจึงมาเรียนภาษาจังซี่นะเนาะเพราะว่าในระยะช่วงนี้เนาะเขาก็ เข้าใจความรู้สึกเลยเนาะเขาเป็นคนไทยใหญ่นะทุกคนเขาบอกว่า โอ้โหแบบ คือมันลำบากอะทุกคนเข้าใจป่ะมันแบบ มันอยู่ไม่ได้อะเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าการ ไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่าเนาะอันนี้ก็เข้าใจความรู้สึกของเขาเนาะแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์เขานะครับ อันนี้คือเป็นคลิปสัมภาษณ์เขาที่ประตูท่าแพทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทุกคน โอเคไปเบิ่งกันเลย Hello guys, so now where we are?
ไทย ทาเปเกต
ท่าแพ Gate
ทาเปเกต
<laughs> ทุกคนครับตอนนี้อยู่กับเพื่อนจาก
พม่า
พม่าครับ แต่ว่าพูดภาษาไทยชัดมาก so <laughs> and พูดภาษาอังกฤษเนาะโอเคเรารู้จักกันได้ยังไงครับ
ที่พัก
ที่พักครับที่พัก
ที่พัก พักที่เดียวกัน
ครับผม โอเค มาไทยกี่วันแล้วครับ
มี17 วันแล้วครับ
1 เดือน
ไม่เล่น
1 เดือน โอเค แล้วเรียนภาษาไทยนานยังครับ นานไหมครับ
ยังไม่ได้เรียน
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 <laughs> โอเค แต่พูดไทยได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มี plan จะเรียนภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่เชียงใหม่
เชียงใหม่ University
University
โอเค เรียนกี่ปีครับ
1 ปี
1 ปีครับผม คือเพื่อนๆน่ารักมาก พูดไทยเก่งมากครับผม <laughs> ครับผม เพราะว่าเจอกันที่บ้านพักครับที่บ้านพักครับตอนนี้เรามาเที่ยวด้วยกันก็คือนัดกันมาที่ท่าแพ
พักใช่ พัก คาเฟ่
Gate ท่าแพ Gate ครับ แล้ว how do you feel when you come to Thailand? คิดยังไงครับกับประเทศไทย
อ่า
ก็สวยมากครับ
สวยมาก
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 ผู้สาวสวยใช่ไหมครับ
ใช่
สาวก็สวย แล้วที่เชียงใหม่เป็นยังไงครับ อาหารอะไรอร่อยไหม
อาหารก็
ก็สุดยอด
อร่อย
อร่อย
อะไรครับอร่อย
ไม่ว่าแกงเขียวหวาน
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ๋อ ยังไม่ได้กินเลยผมยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อมี
ต้องไปตลาด
เราไป <laughs> ตลาด ไก่ย่างกับข้าวเหนียวใช่ไหมอ๋อที่พม่ากินข้าวเหนียวเหรอครับ
ข้าวเหนียวใช่ ไม่ใช่
ถ้าเป็นไทยใหญ่ก็เราก็กินครับ
ถ้าเป็นไทยไทยใหญ่ก็จะ
อ๋อ เหมือนกินเหมือนลาวเลยเนาะลาวก็กินข้าวเหนียวครับ So we can walk around here, right? Okay. So ตอนนี้ก็รู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย
สนุก
สนุกเนาะ
สนุก
เพราะว่าเราเดินมาใช่ไหม
เราเดินมาแล้วก็เราก็เจอสาวสาวสวย
สาวสวยใช่ไหมครับ กี่นาทีครับเราเดินกี่นาที
30
15 นาที
15 นาที
15 นาทีครับ
20 นาทีแล้ว
อันนี้คือท่าแพเกตเนาะท่าแพเกต อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่มา
ใช่เป็นครั้งแรกครับ
อ๋อ What's your name?
ไลน์
Lai and
ปานป้า
คำ
Kam
ไลคำ
อันนิกครับ
อัน
เลยครับผม อากาศที่นี่ดีเนาะมันฝนไม่ตก
ยังไม่ตก
ฝนไม่ตกครับ
วันนี้พวกเราโชคดี
โชคดีมาก เราต้องหา you have to make girlfriend here before you go back to your accommodation.
Yes.
You have to find a girlfriend
A girlfriend
in this place.
Yes.
Yes.
Why not?
<laughs> Why not?
Why not?
Why not?
<laughs>
ครับบรรยากาศดีนะ เพราะว่าต่างชาติเยอะเนาะ
ใช่
นักเรียนก็เยอะใช่ไหม นักเรียนที่นี่เป็นไงบ้าง
สวย
สวย หน้าตาดี
<laughs> ไม่ใช่นักเรียนนักศึกษา
อ๋อนักศึกษา นักศึกษา
<laughs> เป็นนักเรียน
<laughs> นักเรียนยังเด็กอยู่ใช่ไหมนักศึกษาจะอายุกว่า หน้าตาดีทุกคนเนาะ
ใช่ครับ
เออวิวสวยเราถ่ายรูปเสร็จเราก็จะ walk แถวนี้เนาะเออ Up here. Would you like to have something?
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
Landmark ใช่ครับ Landmark. Can we walk around there? I think this gate is famous. Just only one. I'm not sure. We have some. They have some several gate in this area something. It's pride, pride. Yeah. Oh, there. Yeah. ระหว่างเชียงใหม่กับ
ยังกุ้ง
ยางกุ้งกับปียาปีดอ
เนปิดอ
Oh, Lepido. <laughs> Sorry, sorry. It's the same, right? It's the same.
Yeah, kind of the same.
How about people? Is the same as
People, yes, it's very similar.
Similar เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าภาษาไทยเก่งนะ แบบตอบโต้ได้เลยอะ
ครับ
ตอบโต้แบบเหมือนคนไทยเลย
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าฟังออก
รักหมดใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
<laughs> รู้จักคำนี้ไหม รู้จักเพลงไหม เพลงก็บอกว่า
เพลง
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอะไรเงี้ย
นะ ไม่รู้จัก
ไม่
No ไม่รู้จัก <laughs> ใช่ใช่เพราะว่ามันมีคำนี้ที่เขาเป็นเพลงอะครับ เอาไปหยอดสาวได้นะ แบบเจอสาวสวยๆนะพี่พูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่รักหมดใจอะไรเงี้ย
ได้ครับ
<laughs> ได้ได้ได้ นั่นฝรั่ง
เดี๋ยวนี้ จะไปไหนดี
If you walk there, it's just only restaurant.
Restaurant, but
So we have just sitting around here and watching them or take photo. Do you need more?
Take photo.
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เอา
เอาแบบไม่เอาอีกเหรอ
พอแล้ว
ไม่เอามัน
พอแล้วเหรอ เอาวิดีโอลง story ไหม Facebook story.
Facebook story
Yes.
ไม่
ชอบ
To share your friend like, oh, you come to Chiang Mai, you come to yeah.
กลับไปเชียงใหม่
It's อันนี้คือเป็น ดูหนังไทยไหมหนังไทย
ไม่ค่อยเห็น
อ๋อ ไม่ค่อยเห็นกำแพงนี้เหรอ
กำแพงแต่ รู้ว่าที่นี่มัน อะไรนะ
มัน
famous
มัน famous มันมีชื่อเสียง
famous เป็นชื่อเสียงที่มาถ่ายดังเอาไทย
โด่งดัง
ซีนีมา
อ๋อ cinema ในไทยใช่ไหมครับ
ใช่
นอกจากเชียงใหม่แล้วมีที่ไหนที่ไปอีกมาไหมครับที่ประเทศไทย
ยังก็ที่ เชียงใหม่นี่เป็นที่แรกที่ ในประเทศไทย
ที่มาเหรอ อ๋อ ที่บ้านพูดภาษาไทยใช่ไหมครับ
ที่บ้านพูดภาษาไทยใหญ่ครับ
ภาษาไทยใหญ่
ไทยใหญ่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไทยใหญ่ ใช่ก็คล้ายๆกัน
อ่ะ คล้ายกัน สมมติว่าผมพูดภาษาลาวนี้จะเข้าใจไหม สมมติว่า มื้อนี้เจ้าเป็นจังได
น่าจะเข้าใจ
อืม น่าจะเข้าใจ
เข้าใจ
<laughs> น่าจะเข้าใจ
แต่
เข้าใจบ่
อ่า
เข้าใจความหมายไหม
แล้ว ความหมาย
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับยัง
กินข้าวกับหยัง
มันก็เหมือนกับภาษาไทยใหญ่ครับ
อ๋อ กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับยังก็คือ
ก็คือ
กินข้าวกับอะไร
กับอะไร อ่า
เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
เออแต่ว่า หลังจากนี้เราหลังจากนี้เฮาสิไปไสเฮาสิว่าเข้าใจบ่
หลังจากนี้เราจะไปไหน
หลังจากนี้เขาได้กอะไร
เหมือนกัน
ไปไหน
มันก็เหมือนกัน
อันนี้สิเว้าลาวเด้อเจ้าข่อยสิเว้าลาวแต่เจ้าเว้าภาษาไทยนะ
เออได้ครับเข้าใจนิดหน่อยครับ
เข้าใจบ่ เข้าใจนะ <laughs> มันเหมือนกันเนาะเหมือนสามประเทศเราแบบ
เออมันใช่ครับ
ใช่ใช่
ไทยพม่าลาวอะไรเงี้ยพูดคล้ายๆกันเนาะ
อ่า
ใช่ครับ
แต่พม่าเนี่ยจะมีหลายภาษาใช่ไหมครับ
ใช่ภาษาพม่านี่มันเยอะภาษามันเยอะ
ใช่ครับ ภาษาพม่ามัน จะต่างกันเนาะ
มาต่างกัน
ใช่
แต่ว่าภาษาไทยใหญ่มัน
เบอร์
ไทยใหญ่กับไทยกับลาวมัน
คล้ายกัน
เหมือนกันใช่ไหมครับ Burmese
เหมือนกันคล้ายกัน
คือ Selamat ใช่ไหม Selamat ไหม สบายดีอะครับ Selamat
สบาย
อ่าไม่ใช่
datang ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่านี่มันจะ
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรอะภาษาสบายดีภาษาพม่าครับ
ครับภาษาพม่าနေကောင်းလား
นี่กล้องลา
นี่ ไม่เป็นภาษาพม่า
อ๋อนี่กล้องลาใช่ไหม It's เกาหลีเหมือน
โคเรีย
เกาหลีเกาหลี
กันเหรอ
โคเรีย
Korea
อ่า
อ๋อ Korea ภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมครับ
โคเรีย ใช่มันคล้ายกับภาษาอังกฤษใช่
อ๋อ
โคเรีย
โอเคหลังจากจบภาษาไทย1 ปีใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว มีแผนอะไรต่อไหมครับ
อ่า
ยังไม่แน่ใจนะ
ก็ยังไม่แน่ใจแต
ยังไม่แน่ใจเหรอ่
คิดว่าจะหางานทำครับ
อ๋องานทำเรียนภาษาไทยยากไหมครับ
ภาษาไทย
ไม่น่าไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
ภาษาไทยไม่ยากแต่ว่า
เขียนไม่เป็น
เขียนไม่เป็น
อ่านไม่เป็น
อ๋อไม่เป็น ต้องเริ่มจากกขอคอก่อน
ใช่
ใช่อ๋อสู้ๆนะครับ
สู้ครับ
สู้ๆครับ คำล่าครับคำครับ
คำ
คำลาย
ลาย
ลายครับ โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่อื่นต่อครับ โอเคขอบคุณครับ โอเคนะทุกคนหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วเขาก็กลับมาเนาะคือกลับมาก็ยัง walk ไปกินอาหารอยู่แคมป์ทางนะทุกคนใช่ว่า friend เนาะหมู่มันก็บอกว่าเอ๊ะอยากกินอะไรแบบ เขาจะว่ากินข้าวดีกว่านะเพราะว่า noodle กินแล้วเมื่อวานเนี่ยก็เลยกินข้าวตัดสินใจบ่ถึงนะว่าสิสั่งหยังเอาผัดไทยดีบ่หรือสิเอา ข้าวหมูกรอบเนาะเพราะว่าตอนเที่ยงก็กินข้าวหมูกรอบแล้ว ก็เลยลองตัดสินใจกินข้าวหมูกรอบเองเนาะแต่ว่าตอนเที่ยงอ่ะอร่อยจริงๆนะตอนที่ร้านที่แบบหน้าโลตัสอะแต่พอมากินตอนเย็นเนี่ยหรือว่าเรากินตอนเช้าแล้วหรือเปล่าตอนเย็นนี่ก็อร่อยเหมือนกันก็ให้ประมาณ9/10นะครับ9ใน10นะครับแต่ว่าที่โลตัสให้10ใน10นะครับ แล้วว่าจะลองผัดไทยที่นี่ดูนะครับที่เชียงใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวยังอีกหลายวันเราก็อาจจะลองหลายๆอย่างนะแล้วก็ได้ถามพี่แท็กซี่พี่ที่ขับ Grab นะครับบอกว่ามีย่านที่แบบ วัยรุ่นแบบเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดเป็น walking street เลยนะครับให้ไปเดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอ้พี่ๆเขาแนะนำดีมากเลยนะทุกคนนะทุกคน แม้แต่คนที่แบบอยู่ในห้องที่แบบผมอยู่อะครับอพาร์ตเมนต์เขาก็ทักทายชวนคุยนู่นนู่นนี่แล้วไปเป็นเพื่อนกันแล้วไปไหนอะไรเงี้ยออกไปยังไงจะพี่คือแบบไม่มีจักรยานผมว่าจะเช่าจักรยานแล้วเขาบอกว่าให้พี่หามาให้ไหมอะไรเงี้ยเขาหาให้สถานที่ที่จอดเลยไงพี่จะบอกเพื่อนพี่ให้อะไรเงี้ยน่ารักมากนะเอาจริงๆนะคือมาสัมผัสจริงๆแล้วรู้สึกได้เลยนะทุกคนแบบทุกคนน่ารักมากอ๋อคลิปเราก็จบเท่านี้นะครับถ้าทุกคนก็ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ subscribe สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย.